สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่508นะครับ508นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300บาทนะครับ รายการละ300บาทนะครับจะมี พิเศษอยู่2องค์นะครับวันนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินอันนี้เอา800บาทนะครับ อีกองค์จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เลี่ยมนาคนะครับ นี่เอา 1,300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จพระเกศชโยนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับเนื้อแกร่งๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อจะออกแกร่งๆนะครับ ครับสภาพใช้มาบ้างนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข2เป็นสมเด็จปกโพนะครับ สมเด็จปกโพนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับนะครับ สมเด็จปกโพนะครับ สภาพสวยนะครับ อันนี้ก็300 บาทนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นพระวัดพระพิมพ์ยืนนะครับนี่ครับ สภาพเดิมเลยนะครับสวยๆนะครับ นะครับตามซอกมีคราบ ผงคราบฝุ่นคราบดินนะครับนี่ครับ วัดพระพิมพ์ยืนนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หงนะครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับรุ่นแรกต่อโค้ดนะครับ แบ่งปันนะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ เอา300 บาทนะครับนี่ครับหลวงปู่หงรุ่นแรก องค์นี้พิเศษต่อโค้ดนะครับ300 บาทนะครับ สวยๆคมๆนะครับ หมายเลข5ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเป็นเตารีดนะครับ นี่ครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข6นะครับเป็น กุศะหลวงปู่เผือกนะครับนี่ครับกุศะหลวงปู่เผือกนะครับ300 บาทนะกุศะหลวงปู่เผือกนะครับ ดูผิวดูผงนะครับเนี่ย เก่าๆนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับเป็นเหรียญมังกรหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับต่อโค้ดปี43นะครับ เหรียญมังกรหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับปี43นะครับต่อโค้ดนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับเก่านะครับ ดูผิวนะครับเขียวอมแดงอมเหลืองนะครับ หมายเลข9ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับเป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระชัยหลังช้างนะครับ ดีพิธีใหญ่นะครับพร้อม อยู่ในสีเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ สีออกเป็นสีทองนะครับ พระชัยหลังช้างสภาพสวยเดิมเลยนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับ มีหินมีแร่นะครับนี่ครับตามในเนื้อครับ นะครับ เป็นหินเป็นกรวดนะครับ คล้ายๆศิลาแรงนะครับนี่ครับ เนื้อเป็นชั้นๆเลยนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับสวยๆนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นนะครับ สมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับ เป็นคล้ายๆผงน้ำมันนะครับหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงพ่อโตนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะครับ วัดบางพีนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพีนะครับ หมายเลข14เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ย หลังคล้ายๆมีตัวหนังสือนะครับอันนี้นะครับ คล้ายชอช้างนะครับ เหรียญหล่อแล้วก็เลี่ยมจับขอบไว้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนว่าแพรพันนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับนี่ครับ คมชัดลึกเลยนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามพร้อมกล่องนะครับ ปี41นะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับนี่ครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับเป็นหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อขี่ไก่นะครับหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับ ภาพไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดนครปฐมนะครับ หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับ รูปหล่อพร้อมกล่องเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข18นะครับ เป็น ยอดธงหลวงพ่อคูณนะครับ ปี40นะครับนี่ครับ เป็นยอดธงนะครับเป็น พระยอดธงหลวงพ่อคูณนะครับปี40นะครับ มีตอก โค้ดแล้วก็ตอกชื่อนะครับนี่ครับ ยอดธงหลวงพ่อคูณนะครับปี40นะครับ ต่อไปหมายเลข19นะครับเป็น หลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเสาห้าปี3กว่า33นะครับ ที่ระลึกสร้างอุโบสถครับเป็นตะกรุดเงินนะครับนี่ครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับ ตะกรุดเงินนะครับ ปี33นะครับ สร้างอุโบสถวัดบ้านไร่นะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่ครับตะกรุดเงินนะครับ หมายเลข20นะครับเป็น ขุนแผนนะครับ ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันสุพรรณบุรีนะครับนี่ครับสวยคมลึกนะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่ครับหลวงพ่อโหน่งครับ ต่อไปหมายเลข21นะครับเป็น21นะครับเป็นพระ สามนะครับนี่ครับเป็นพระเนื้อดินครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับเก่าๆนะครับ แกะพิมพ์สวยงามนะครับนี่ครับ เป็นพระสามเนื้อดินเผานะครับ22นะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับนี่ครับหลังเป็นยันหลวงปู่เผือกสมเด็จอกวีนะครับ สมเด็จอกวีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับ23นะครับเป็น ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสีเขียวนะครับออกเขียวนะครับ ปกโพหลังหลวงพ่อกวยหลังพระแม่ธรณีนะครับเนื้อออกสีเขียวๆนะครับมุมนี้นะครับ24นะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระผง หลวงพ่อกวยนะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นรูปปลาดุกนะครับ หลวงพ่อกวยแหวกม่านนะครับ วัดหนองอีดุกนะครับนี่ครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดหนองอีดุกนะครับ25เป็นแหวกม่านเนื้อดินนะครับ เนื้อดินหรือว่าเป็นสีดำนะครับน่าจะเป็น ไม่ดินก็ผงใบลานนะครับเป็นแหวกม่านนะครับสวยคม ไปหมายเลข26นะครับเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ครับปั้นแล้วก็มาทำเป็นมือนะครับ เอามาต่อนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เก่าๆแห้งๆนะครับปิดตาพิมพ์ปั้น สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปหมายเลข27นะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อเปิ่น รุ่นจตุพร4นะครับนี่ครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับขึ้นองค์นะครับ ปี36นะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ครับ ขึ้นองค์นะครับเป็นหล่อหลวงพ่อเปิ่นรุ่นจตุพรนะครับ นี่ครับสวยนะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ยชัดแล้วนะครับ จตุพรนะครับนี่ครับมีโค้ดนะครับต่อโค้ดนะครับ หลวงนครปฐมนะครับวัดบางพระนครปฐมนะครับ หลวงพ่อเปิ่นรุ่นจตุพรนะครับ หมายเลข28นะครับเป็นน้ำบัตรนะครับ เป็นน้ำบัตรแล้วก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยติดนะครับ นะครับ ประทับตานะครับนี่ครับ ประทับตาวัดนะครับ รูปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เป็นหลวงพ่อกลวยนะครับแล้วก็มี จานที่จีวรนะครับแล้วก็มี ตราวัดนะครับ ตราวัดนะครับ ก็มียันนะครับ นามบัตรหลวงพ่อกลวยนะครับ300 บาทนะครับ29ครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่ครับเลี่ยมเงินนะครับจับขอบเงินนะครับ คมๆลึกๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจับขอบเงินนะครับอันนี้800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ นี่ ดวงตาคมลึกเลยนะครับ ดวงสีชัดเจนนะครับ800 บาทนะครับ หมายเลข30นี่เป็น พุทธทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับ อันนี้ ก็จับขอบเป็นนาคมานะครับ สีเป็นสีนาคนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ อาจารย์ทิมนะครับ อันนี้เป็นสีนาคนะครับแสงสะท้อนนะครับ สีจะออกแดงๆนะครับ อันนี้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆมาเลยนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ 084 903 7676 นะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ